ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชัชเมืองจันท์ Channel นะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อกวยชุตินทโลทุกๆท่านนะครับ แล้วก็ผู้นิยมสะสมพระเครื่องนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ผมขอหยิบยก พระเครื่องนะครับของหลวงพ่อท่าน นะครับ ที่ท่านทำในยามที่ ท่านมีชีวิตอยู่นะครับ ก็คือนางกวักของหลวงพ่อกวยนะครับ ต้องบอกว่าที่ผมหยิบยกขึ้นมาเนี่ย ด้วยเหตุผลหลายอย่าง ด้วยยุคนี้สมัยนี้เนี่ยนะครับ เราจะได้ยินแต่พระแพงๆนะครับ พระของท่านบางพิมพ์ที่แพง แล้วก็อีกหลายๆพิมพ์เนี่ยไม่ได้ถูกหยิบยกขึ้นมา ไม่มีใครออกมาเอ่อเรียกว่าอะไรอ่ะ เชิงอนุรักษ์นะครับ เรียกว่าไปซื้อขายกันอย่างเดียว บาง <coughs> บางคนก็พูดแต่ปกโพอะไรปกโพปกโพปกโพนะครับ จน จนพระที่ ที่ท่านปลุกเสกเนี่ยรุ่นอื่นๆเนี่ยนะครับ จะไม่มีใครพูดถึงแล้วก็ไม่มีใครรู้จัก นะครับ ยุคนี้สมัยนี้เนี่ยนะครับ จะเป็นยุคที่เรียกได้ว่าก็เหมือนจะเข้ายุค ในช่วงที่หลวงพ่อปลุกเสกนะครับ ช่วง สองสี่เก้าศูนย์ จนเรื่อยมาถึง สองพันห้าร้อย กว่าๆเนี่ยนะครับ ก็เรียกว่ายุคคำโบราณเขาเรียกว่า ข้าวยากหมากแพง ข้าวยากหมากแพงเนี่ย นะครับ แน่นอนละเราจะเอาผ้าสายเหนียวมาแขวนเนี่ย มันก็ไม่เกิดพุทธคุณทางด้านนี้นะครับ โชคลาภเมตตาค้าขาย มันไม่ตรงคอนเซปต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยพระเนี่ยมันก็คือ เขาเรียกว่าอะไรต้องใช้เฉพาะ นะครับ ต่อเหตุการณ์ นะครับ แต่ทุกวันนี้มีมันกลับกลายเป็นว่า เอาแต่พระแพง พุทธคุณเป็นไงไม่รู้ รู้อย่างเดียวว่าห้าแสนรู้อย่างเดียวว่าล้านนะครับ มันก็เลยนะครับ เป็นเหตุผลที่ผมจึงหยิบยกนะครับ เรียกว่าเป็นของสิ่งหนึ่งวัตถุมงคลชนิดหนึ่งที่หลวงพ่อกวยท่านทำในยุคต้นๆ ทำมาให้ใช้ท่านเมตตาท่านเห็นว่าคนในยุคนั้นสมัยนั้นเนี่ย เกิด เขาเรียกข้าวยากหมากแพงมันเดือดมีความเดือดร้อนในการทำมาหากินนะครับ นางกวักเนี่ย มันมันจึงเป็นเหตุที่ท่านทำ นางกวักนะครับ เพื่อ เพื่อ เอามาแก้ไขเอามาช่วยเหลือ ศิษย์ที่เดือดร้อนนะครับ ในการทำมาหากินนะครับ เรียกว่าทั้งเป็นกำลังใจทั้งเป็นสิ่งที่เสริมในการค้าขาย แต่ปัจจุบันนะครับนางกวักของท่านก็เรียกว่าไม่มีใครพูดถึง เรียกว่าไม่มีใครพูดถึงเพราะว่า ราคามันถูกนะครับขายยากบางคนบอกโอ้ขายยาก กำไรมันน้อยก็เลยนั่นไงก็คือก็เอาเงินเป็นตัวตั้งเนี่ยมันก็เลยพระ พระที่ท่านทำเนี่ย นะครับโดยเฉพาะนางกวักผมบอกให้ว่า ถ้าเราเข้าใจว่าหลวงพ่อกวยท่านน่ะเป็นคนที่ คงแก่เรียนนะครับวิชาแก่กล้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ของที่ท่านทำน่ะ นะครับโดยเฉพาะนางกวักเนี่ย เชื่อเถอะว่า มีพุทธคุณแน่นอนมี ท่านทำไว้เพื่อช่วยเหลือลูกศิษย์ท่านนะครับ ก็ไม่อยากให้หลงลืมนะครับเพราะว่า พระมันถ้าพูดถึงในแง่สายพาณิชย์เนี่ย มันไม่แทบจะไม่มีราคามันถูก ร้อยสองร้อยขายแทบไม่มีกำไร มันก็เลยไม่มีใครอยากเอาไปซื้อขาย เพราะ มันถูกนะครับมันหลักร้อยมันก็เลยไม่มีใคร เรียกว่าพ่อค้าไม่หยิบยกขึ้นมาพูดมันก็เลยทำให้ของเนี่ยมันนับวันนะมันก็ยิ่งสูญหายสูญหายไม่ได้หายไปไหนเพราะว่าไม่มีใครเอามา ทำสื่อนะครับถามว่าสื่อบางสื่อเขาก็ต้องเอาอ่าปกโพพูดจะปกโพเพราะอะไร เขาขายได้นะครับ บนห้างเป็นบนห้างเป็นล้านเจ็ดแสนนะครับเขาขายได้แสนหนึ่งก็สุดยอดละนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะพูดในสิ่งที่มันได้ แต่ผมก็ พูดในสิ่งที่ มันใช้ดีได้จริง นะครับใช้ดีจริง แล้วก็ เหมาะกับเศรษฐกิจตอนนี้เหมาะกับ ภาวะแบบนี้นะครับ อ่ะอันนี้เท่าที่ผมมีนะครับมันก็จะเป็นอ่ะอย่างนี้อันนี้อาจจะไม่มีในหนังสือ ไม่มีในหนังสือนะครับ ทีนี้เนี่ยนางกวักเนี่ย เหตุที่มาเนี่ยโดยส่วนใหญ่นะครับ ท่านก็จะ เอาพุทธศิลป์มาจากหลวงพ่อเดิมนะครับหลวงพ่อเดิม ทีนี้เนี่ยผมจะโยงให้ฟังว่าหลวงพ่อเดิมมันท่านสิ้นสองสี่เก้าเก้าสามนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแบบพิมพ์ เรียกว่าท่านทำทันแน่นอนนะครับอันนี้ก็จะเป็นเนื้อตะกั่วยุคแรกๆนะครับ เนี่ยท่านทำให้มาติดตัวค้าขาย จริงๆเนี่ยถ้าถามว่า คืออาจจะไม่มีบันทึกในหนังสือเนี่ยเราก็ต้องดูตาม เนื้อหาความเก่าวิธีการสร้างไอ้สามหัวข้อเนี้ยผมพูดเสมอว่า มันจะทำให้เราดูภาพเป็น นะครับถึงแม้นางกวักอาจจะไม่ค่อยมีใครมาทำเก๊ก็ตามนะครับ แต่มันก็มี เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้ทุกคนเนี่ย นะครับเข้าใจสามเรื่องนี้และ มันก็มีคนที่ เผยแพร่ความรู้ด้านพวกนี้นะครับมีลองดูได้นะครับที่เขาสอนเรื่องวิธีการสร้างสอนถึงการดูเนื้อหาแล้วก็ดูความเก่าที่มันเกิด เกิดตามอายุนะครับธรรมชาติของการเปลี่ยนแปลงเนื้อพระสิ่งเหล่านี้มันจะทำเป็นภูมิคุ้มกันนะครับในการ เรียกได้ว่าเราซื้อพระด้วยตัวเองได้นะครับ อย่างนี้เนี่ยนะครับผมก็เออเอาเอาเท่าที่หนังสือที่ผมมีเนี่ยมันมันไม่มี นะครับนางกวักแต่ผมก็ดูเรื่องวิธีการสร้างนะครับเนื้อหาความเก่ามันก็สอดคล้องนะครับมีการเปลี่ยนแปลงธรรมชาติบนเนื้อ นะครับอันนี้เป็นผงน้ำมัน มีทั้งยันและไม่ยันนะครับช่วงการสร้างนี้ก็จะทันสมัยหน่อยปีหนึ่งกว่า นะครับ ปีหนึ่งกว่ามีทั้งเนื้อดิน นะครับ เอาเอาที่ผมมีมาก็มาหยิบยกให้ดูนะ คืออยากให้อยู่ในสื่ออยากให้ทุกคน มามา มาให้ความสำคัญนะครับว่า คำถามว่าถ้าพระของหลวงพ่อกวยนะครับปกโพเป็นล้านนะครับปกโพเป็นล้านหนุมานหลายแสน นะครับ ถ้า นางกวักนะครับ หลักร้อย สองร้อยสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยเนี่ย ทำให้คุณทำให้คุณน่ะชีวิตดีขึ้นเนี่ยนะครับ คำถามง่ายๆเลยว่าถ้าคุณลงทุนแค่หลักร้อยนะครับชีวิตดีขึ้นกับลงทุนหลักล้านชีวิตก็ดีขึ้นเช่นกันคำถามว่า เราควรลงทุนแบบไหน นะครับจริงๆแล้วนะ ถ้าพูดถึงคนที่ เป็นนักการตลาดเนาะก็คือลงทุนน้อยที่สุดและได้กำไรสูงสุด จริงไหมครับ เราก็ควรลงทุนให้น้อยที่สุดนะครับและกำไรสูงสุดนะครับ นี่ก็คือมันสิ่งที่มันเรียกว่า make sense มันมัน เขาเรียกว่า พุทธคุณ ลงทุนน้อยๆแล้วได้สูงสุด คุ้มมากนะครับคุ้มมากคือหลวงพ่อท่านเนี่ยช่วงที่ท่านทำเนี่ย ต้องบอกว่า ทำในช่วงที่ทำถามว่าทำทำไม มันต้องทุกอย่างก็ต้องมีเหตุทั้งนั้นแหละนะครับมันก็ต้องมีเหตุอ่ะ ลูกศิษย์ท่านเดือดร้อนนะครับอยากให้ ค้าขายดีมีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตนะครับ ก็เหมือนเหมือนมันก็เหมือนคำที่เขียนไว้บน ประตูวัดอะนะครับลูกศิษย์ทุกคนไปก็จะเห็นแล้วครับ ไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จนอย่าต่ำกว่าคนไม่อย่าจนกว่าใคร นะครับสิ่งเหล่านี้มันเป็นหัวใจ ที่ท่านทำหัวใจคือคือเหตุที่มาที่ไปท่านทำ วัตถุมงคลเพื่อให้ลูกศิษย์ลูกหาไปใช้ เพราะว่าคำถามว่า ใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคนจะเอาไปตีต่อย กับคนเดือดร้อนค้าขายเนี่ยเอ้ยทำเดือดร้อน อ่าอยากทำมาหากินเนี่ยถามว่าอะไรมันมากกว่ากัน นะครับแน่นอนละการทำมาค้าขายมันคือ มันคือปัจจัยหลักในในการดำรงชีวิต นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็อยากให้ความสำคัญนะครับกับพระเครื่อง หรือวัตถุมงคลที่ท่านทำ นะครับ แล้วก็กำลังสูญหายด้วยการที่ไม่เล่นนะครับไม่เล่นของของพ่อค้า แต่ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับนางกวักท่านน่ะพุทธคุณน่ะถ้าถามว่า ท่านเป็นคนที่คงแก่เรียนท่านชอบ วิชาอาคมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเครื่องรางวัตถุมงคลชนิดพวกนี้ เรียกได้ว่า ใครเอาไปใช้นะครับพุทธคุณ ประจักษ์ให้ทุกคนเห็นแล้วนะครับเพราะว่าอย่างที่วัดเนี่ย คุณลองไปดูนะครับคนมาแก้บนเยอะมาก คนมาแก้บนเยอะมากแก้บนเรื่องอะไร ก็เรื่องที่ท่านมาคนมาขอนะครับเขาเดือดร้อนแล้วขอได้ นะครับเดือดร้อนแล้วขอได้ มันก็เลยทำให้คนไปที่วัดไปแก้บน นะครับ ผมเคยไปในวันธรรมดาเนี่ยนะครับคนก็เยอะนะครับมาแก้บนมาบน มีทั้งสองอย่างเยอะมาก นะครับไม่เคยเรียกว่าวัดไม่เคยขาดคน เพราะฉะนั้นจะเห็นว่า สิ่งที่ถามว่า ท่านทำไว้เพื่อช่วยเหลือคนเนี่ยนะครับน่าจะอนุรักษ์ไว้และเอาไปใช้ คำถามก็คือ ถ้าของพวกนี้ราคาหลักร้อยนะครับผมก็บอกเสมอว่าจริงๆแล้วท่านก็ไม่ได้เสกตามราคานะครับท่านก็เสก เสกไม่ได้สนใจราคานะครับราคามันเป็นเรื่องที่เรา มากำหนดเอาช่วงหลังๆนะครับอยากขายไหนแพงเราก็กำหนดกันไป นะครับ อ่ะก็ฝากไว้นะครับก็เรียกว่านางกวักของหลวงพ่อกวย นะครับ คือบางอันก็ไม่มีในหนังสือ ผมก็อยากทำคลิปไว้เพื่ออนุรักษ์ท่านเนี่ยอย่างเนื้อตะกั่วอย่างเงี้ยครับมันก็ มันก็จะหายากอยู่พอสมควรนะครับราคามันก็ไม่ได้แพงอะไร นะครับ อ่ะสำคัญก็ฝากไว้นะครับก็อยากให้ทุกคนน่ะอนุรักษ์ผ้าท่านนะครับแล้วก็ ฝากอย่างที่สองก็คือฝากให้ดูพระให้เป็นนะครับ เพราะว่าการดูพระเป็นเราก็จะอนุรักษ์พระท่านได้นะครับโดยที่เราไม่ต้องไปพึ่งไปเซอร์หรือว่าต้องจ่ายตังค์แพงๆนะครับ เพราะว่าหลวงพ่อกวยท่านทำพระไว้เยอะมากนะครับมากมายหลายพิมพ์ สามสี่ร้อย พิมพ์นะครับการดูให้เป็นอ่ะผมฝากสุดท้ายเนาะก็คือ นะครับวิธีการสร้างนะครับเนื้อเนื้อหาความเก่านะครับธรรมชาติของการเปลี่ยนแปลงสิ่งเหล่านี้จะต้องมีครบทุกเรื่องนะครับเพราะว่ายุคนี้สมัยนี้เนี่ย พระอะไรก็แล้วแต่ที่มีราคาเนี่ยมันก็จะถูกนะครับ ทำเลียนแบบ ทุกเกจินะครับทุกรุ่น ที่ขายได้ไม่ว่าจะถูกหรือแพง นะครับนางกวักก็มีที่ถูกเลียนแบบก็มีแต่ก็ก็ยังน้อยอยู่มากกว่าอันที่เขาขายกันหลักแสนหลักล้านนะครับอันนั้นนะเกลื่อนตลาดเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้อง ก็ต้องฝากเอาไว้นะครับให้ดูให้เป็น เพราะถ้าดูเป็นเราก็ซื้อได้แท้นะครับแล้วก็ตามต้นทุนของเรานะครับแต่ถ้าเราซื้อเก๊ทุกวันเก๊ทุกวันนะครับ แม้แต่องค์ละพันก็ได้สิบองค์ก็หมื่นแล้วนะครับมันก็ทำให้คนท้อนะครับก็ เรียกว่าเรียกว่า คนก็จะถอยหลังนะครับเบื่อหน่ายกับการ เก็บพระนะครับเพราะว่าเจอเก๊ทุกวันนะครับก็เหนื่อย อ่ะก็ท้ายคลิปแล้วนะครับก็ ขอบคุณผู้ติดตามนะครับแม้ว่าจะเป็นพระที่อาจจะไม่ได้ยอดนิยมนะครับเอามาทำคลิป เอาไว้นะครับเพื่อเป็นแนวคิดแล้วก็เตือนสติแล้วก็ วิธีการ แล้วก็ คอนเซปต์ในการเก็บพระของพ่อกวยต้องจำไว้อย่างนะครับท่านทำพระเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ย การดูพระเป็นเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับผมก็จะย้ำเรื่องนี้บ่อยๆเพราะว่า วันหนึ่งเนี่ยราคามันสูงเข้าสูงเข้าเนี่ยของเลียนแบบก็ออกมาตามเป็นทิวแถวนะครับถ้าเราดูไม่เป็นเราก็ไปพึ่งใบเซอร์อีกอ่ะก็ไปกันใหญ่แล้วก็เสียตังค์โดยใช่เหตุอีกนะครับก็ ขอบคุณนะครับที่ติดตามขอบคุณผู้ติดตามที่ยังติดตามเสมอนะครับแล้วก็ขอบคุณผู้ติดตามใหม่ นะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ ก็มีอะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับแล้วก็ฝากอีกนิดนึงนะครับพระที่ผมทำคลิปทุกองค์นะครับก็ ผมก็เปิดแบ่งปันให้ใครที่อยากเช่าบูชาไปนะครับราคาก็ แล้วแต่พี่แล้วแต่ผมนะครับก็ลองคุยคุยกันนะครับเพราะว่าพระก็ไม่มีราคากลางเพราะมันราคามันแล้วแต่ เราศรัทธานะครับแล้วก็ทุนทรัพย์นะครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณจากใจจริงนะครับขอให้ทุกคนเก็บพระของหลวงพ่อกวยแท้ๆได้ ทุกคนนะครับก็เฮงๆรวยๆแล้วก็ให้รอดปลอดภัยจากเศรษฐกิจวิกฤตแบบนี้นะครับขอบคุณมากครับผมชัดเมือง